นักศึกษา นะครับ ต่อมาจะมาพูดถึงเรื่องงานพิมพ์สามมิตินะครับ ตัวนี้นะครับ งานพิมพ์สามมิติที่นี่มาดูก่อนดูคร่าวๆก่อนนะครับว่า ไอการพิมพ์สามมิติเนี่ย มันพิมพ์อย่างไร นะครับ อันนี้คือชิ้นงานสามมิติ นะครับ ต่อมามาดูวิธีการพิมพ์สามมิตินะครับ ซึ่งเราจะเรียนแบบ เอฟ ดี เอ็ม หรือ Fused Deposition Modeling นะครับ เป็นการเติมเนื้อพลาสติกนะครับ เป็นเส้นพลาสติกหรือ filament นะครับ นี่ครับ เส้นพลาสติกนะครับ จะถูกหลอมนะครับ ผ่านหัว die นะครับ หรือหัว nozzle นะครับ และจะทำการพิมพ์ชิ้นงาน ดังรูปตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราออกแบบชิ้นงาน ออกแบบชิ้นงานที่ต้องการจะพิมพ์นะครับ เมื่อเราออกแบบชิ้นงานปุ๊บ อันนี้คืองานที่เราออกแบบแล้วนะครับ เป็นพวงกุญแจ Dog Tag นะครับ C A S R M U T I นะครับ จากนั้นเมื่อเราออกแบบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาครับ เราจะต้องแปลงไฟล์ชิ้นงานนะครับ หรือเซฟนะครับ เป็นไฟล์นามสกุล เอส ที แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ เอส ที แอล ไฟล์ นะครับ จากนั้น เมื่อเราเซฟ ไฟล์ชิ้นงานเป็น เอส ที แอล แล้วนะครับ เราไปเปิดโปรแกรมนะครับ เพื่อทำการ slicer ชิ้นงาน นะครับ ต่อมานะครับทำการโหลดชิ้นงานที่ต้องการพิมพ์นะครับ ทำการโหลดชิ้นงานนะครับ ไปที่ ปุ่มโหลดตัวนี้นะครับ จากนั้นเลือกไฟล์ที่เราต้องการ นะครับ ต่อมาครับการตั้งค่า ก่อนการพิมพ์สามมิติจะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ปึ๊บดูนะครับ อันแรก filament นะครับ filament diameter ตัวนี้นะครับ เป็นการเลือกว่า เราต้องการพิมพ์ขนาดเส้นพลาสติกหรือเส้น filament ขนาดเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะมี หนึ่งจุดเจ็ดห้า และ สองจุดแปดห้ามิลลิเมตร นะครับ ซึ่งการพิมพ์ครั้งนี้นะครับ ผมเลือกที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้ามิลลิเมตร นะครับ temperature นะครับ print temperature จะอยู่ที่ สองร้อย องศาเซลเซียส นะครับ และ bed temperature นะครับ หรืออุณหภูมิฐานพิมพ์เนี่ย ผมเลือกที่ เจ็ดสิบ องศา นะครับ ต่อมา ฝั่งด้านขวามือนะครับ จะเป็นการตั้งค่าความเร็วในการพิมพ์ และก็ ความหนาแน่นเปอร์เซ็นต์ความหนาแน่นนะครับ ซึ่งความเร็วในการพิมพ์เนี่ยผมเลือกที่ ห้าสิบมิลลิเมตรต่อวินาที นะครับ และเปอร์เซ็นต์ความหนาแน่นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราตั้งค่าพวกนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม Slice with Engine นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อกดปุ่ม Slice Slicer เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาครับ เป็นรายละเอียดของการพิมพ์นะครับ ก็จะมีเวลาบอกนะครับ อย่างชิ้นงานตัวเนี้ยที่เราออกแบบไว้นะครับ จะพิมพ์ประมาณ สิบหก นาที นะครับ จะมีชั้น layer ประมาณ ยี่สิบห้า ชั้นนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของมันนะครับ เมื่อหลังจากหลังจากที่เราดูรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Save นะครับ Save for สาม ดี Print นะครับ ซึ่งโปรแกรมจะ generate เป็น G code ให้นะครับ ต่อมานะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ save นะครับ save ชื่อนะครับ แล้วกดบันทึก
ครับนักศึกษาหลังจากที่เราออกแบบแล้วนะครับ เราเตรียมตัวที่จะมาพิมพ์สามมิตินะครับ ทีนี้อาจารย์จะมาแนะนำก่อนตัวนี้คือเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ แบบเติมเส้นนะครับ หรือ Field Deposition Modeling นะครับ เรามาดูกันก่อนว่าส่วนประกอบของมันส่วนประกอบสำคัญสำคัญนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์สำหรับใส่ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ เซตค่าต่างๆนะครับ ต่อมาข้างในนี้ครับ ข้างในนี้สีดำๆเนี้ยจะเป็น bed หรือฐานพิมพ์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีฮีเตอร์ปรับอุณหภูมินะครับ และเคลื่อนที่ตัวนี้จะเป็นหัว nozzle ในการลำเลียงเส้นพลาสติก พิมพ์ชิ้นงานนะครับ ตัวนี้เครื่องนี้จะเป็นระบบสองหัวฉีดนะครับนะครับ นักศึกษาจะเห็นได้ว่ามีสองหัวนะครับ ต่อมา ตัวนี้ครับด้านหลังด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่ filament หรือเส้นพลาสติกนะครับ ซึ่งเครื่องนี้จะใช้เส้น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งแต่ filament ที่เขาใช้กันเนี่ยทั่วไปเนี่ยจะมี สอง ขนาดนะครับ จะมี หนึ่งจุดเจ็ดห้า กับ สองจุดแปดห้า นะครับ ซึ่งไอ้เส้น สองจุดแปดห้า เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในแถบทวีปยุโรปนะครับ ครับนักศึกษานะครับ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับเครื่องพิมพ์สามมิติเบื้องต้นแล้วนะครับ ทีนี้จะมาสอนเปิดเครื่องและนำไฟล์เข้าสู่เครื่องที่และจากนั้นก็พร้อมที่จะพิมพ์ชิ้นงานนะครับ มาดูกันครับนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดมอนิเตอร์นะครับ ที่อาจารย์แนะนำไปแล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เราเสียบสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว เปิดเครื่องกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งครับผมครับ พอเปิดหนึ่งครั้งปุ๊บรอสักพักหนึ่งนะครับ อ่า ดูที่มอนิเตอร์ครับ ตัวนี้ตัว Preheat นี้จะเป็นการอุ่นหัวฉีดและฐานพิมพ์ข้างในนะครับ Move Axis พวกนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ แกน X แกน Y แกน Z นะครับ พวก filament พวกนี้คือการปรับ filament ต่างๆ การเติม filament นะครับ พวกนี้นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ จะมีช่อง ยู เอส บี ซึ่งตัวนี้อาจารย์ได้เซฟไฟล์ไปแล้วนะครับ ก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไปเลยนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ ช่องฟังก์ชัน ยู เอส บี จะขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกที่ ยู เอส บี นะครับ ทีนี้ให้เรามาเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ ไฟล์ที่อาจารย์เซฟไว้เป็นไฟล์อ่า dog tag นะครับอ่าคลิก dog tag ปุ๊บ จากนั้นเครื่องจะถาม print ไฟล์ dog tag อ่าปุ๊บ ก็ตอบ yes ไปนะครับ yes ปุ๊บ จากนั้นก็รอให้เครื่องทำงานนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังวิ่งเข้าสู่แกน Home Z นะครับ เพื่อที่จะทำงาน ครับหลังจากที่สั่งเครื่องพิมพ์ให้พิมพ์ชิ้นงานนะครับ ทีเนี้ยระหว่างเนี้ยเครื่องพิมพ์กำลังทำอุณหภูมินะครับของอุณหภูมิฐานพิมพ์คือชุดสีดำข้างล่างนะครับและอุณหภูมิหัวฉีดนะครับให้มันได้อุณหภูมิตามที่เรากำหนดแล้วจากนั้นเครื่องจะทำการพิมพ์โดยอัตโนมัติครับผม และเมื่อตัวนี้นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่าชิ้นงานพิมพ์ออกมาสมบูรณ์ ครับ ครับผมนักศึกษานะครับตอนนี้เครื่องได้ทำการพิมพ์ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการเอาชิ้นงานออกจากเครื่องนะครับอันดับแรกนะครับมาที่มอนิเตอร์นะครับตัวนี้ นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรนะครับตัวนี้ ชิ้นงานนะครับจะติดอยู่ใกล้หัว nozzle เห็นไหมครับจะเป็นการแกะชิ้นงานออกมาได้ยากนะครับมาที่ มอนิเตอร์นะครับเรามาดูที่ Move Axis ตัวนี้นะครับ ปึ๊บคลิกเข้าไปปึ๊บนะครับและทำการเคลื่อนที่แกน Z นะครับเคลื่อนที่แกน Z ลงอ่ะทีนี้มาดูเคลื่อนที่แกน Z จะมี ศูนย์จุดหนึ่ง มิล หนึ่ง มิล สิบ มิล หนึ่งร้อย มิล นะครับอ่ะอาจารย์เลือกที่ สิบ มิลลิเมตรนะครับจากนั้นกด Z บวก ปึ๊บ แกน Z จะเลื่อนลง อ่ะนะครับเมื่อมีระยะพอแล้วนะครับให้เอาเกรียงนะครับแซะชิ้นงานออก โอเคครับ